นี่ก็เป็นอีกต้นครับต้นนี้ออกสูงๆหน่อย ใบมันจะใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นครับไม่รู้มีหรือเปล่า ต้นนี้มองไกลๆครับ รู้สึกไม่มียอดครับ นี่ครับเขียวๆนี่ก็ใช่หมด ไม่มียอดครับ ต้นนี้ต่ำๆเลยครับ ต้นเตี้ยๆเลย ยอดเต็มครับ แต่ว่ามันจะแก่ๆไปหน่อย ก็เลือกเอาครับเลือกเอาเฉพาะหนุ่มๆอันไหนพอเด็ดได้ก็เอาไปครับเอาสักคาบจากมือ มาดูเห็ดนะครับดูว่าเห็ดมันออกเปล่า เมื่อกี้เราคุยดูว่าเห็ดเผาะครับเจอเม็ดเดียวครับช่วงนี้ จะออกอีกตอนไหน หรือว่ามันไม่ออกครับไม่รู้ เห็ดเผาะเนี่ยถ้าเห็ดดอกพวกเห็ดกระโดงกระเหลียงออกก่อนมันก็จะไม่ออกครับ ถ้าว่ากระโดงกระเหลียงไม่ออกนี่เห็ดเผาะมันจะออก เอาสับกันไปครับ นี่ดูแย่ครับ มันเกลี้ยงเลยน่าจะมีตัวอยู่ครับ เจอเห็ดเผาะอยู่เม็ดเดียวครับ ก็ฝนตกประมาณอาทิตย์นึงครับ น่าจะยังไม่ ไม่ออกครับ อีกสักอาทิตย์เดี๋ยวลองมาดูใหม่ครับเดี๋ยวถ้ามีก็จะถ่ายทำให้ดู ตัวนี้ครับเมื่อกี้ ที่บอกมันมียอดครับอีกต้นหนึ่งก็ น่าจะมีเหมือนกันครับแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เยอะครับผักหวานเดี๋ยวนี้